E ตามตามตำรา,านั้นมีผิดกันอยู่บ้างคือเทศตามตำราเราคอยฟังคอยจดจำจนมากกันเทศเรื่องราวนั้นเรื่องราวนี้ไปจนศรัทธาเนี่ยอธิบายศรัทธาไวจจ้จนเป็นสายยาวเหยียดเห็นวิทยะความเพียนเพียนยังไงบ้างหรือบ้าไ้จ,จนกิ่งหนึ่งแขนงหนึ่งนี่จบเรียกว่าจะได้กันหนึ่ง นิตก,ก็ต้องติดตาม้าหรือไงนี่ยกตัวอย่างเช่นศรัทธาริยะเป็นต้นมันก็เป็นกันหนึ่แล้วท,ที่นีิตมันก็ไม่ค่อยจะได้ปรากฏผลในขณะที่ฟังอะไรนะในครั้งพุทธการท่านแสดงธรรม ท่านหวังให้ได้ผลในปัจจุบันด้วยให้ได้ผลในวาระต่อไปคือนำไปข้อนําไปเป็นข้อคิดเพื่อระพติปฏิบัติในส่วนที่คึนปฏิบัติในวาระต่อไปด้วยที่ท่านแสดงปรากฏผลประจักก็เข้ากับหลักรรมที่ท่านว่า การแสดงรำได้รับอน,นิสงส์หอย่างคือได้รับผล5ประการด้วยกันคือผู้ผู้ฟังธรรมฟังธรรมย่อมจะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังนี่เป็นข้อข้อที่2ส,สิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดจะได้เข้าใจสิ่งนั้นชัดข้อ3จะบรรเทาความสงสัยเชียได้ คือเราเคยท่องใจในเรื่องอะไรๆนี้เวลาท่านอธิบายไปเกี่ยวเื่องกับสิ่งนั้นๆที่เรากําลังข่องใจอยู่เราก็เข้าใจข้อ4จะทําความเห็นให้ถูกต้องได้คือความเห็นตามธรรมดามันเฟปีนงเดียวก็หลักธรรมอยู่เสมอแล้วก็จะทําความเห็นนั้นให้ถูกต้องได้ในสีข้อนี้ ก็เป็นขแขนงของข้อที่5ซึ่งเป็นข้อสำคัญ 5. จิตผู้ฟังย่อมผ่องใสนี่เป็นหลักสำคัญมากเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งในการฟังธรรมคือจิตที่จะผ่องใสได้จิตต้องมีความสงบในขณะนั้นไม่ได้คิดเรื่องอะไรทั้งหมดนอกจากอารมณ์อย่างธรรมที่ท่านกำลังแสดงเข้าไปสัมผัส ภายในจิตใจของของเราแล้วรับรู้กันโดยเฉพาะเฉพาะเฉพาะในขณนะนั้นจิตทําหน้าที่อันเดียวมีความรู้สึกมีความรับรู้อยู่กับบทธรรมที่ท่านแสดงไม่มีอารมณ์อันใดเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ต้องเป็นความสงบขึ้นมาเมื่อจิตมีความสงบแล้วย่อมมีความป่องใสขึ้นภายในตัวเองจิตที่ไม่สงบก็หาความผ่องใสไม่ได้ยิ่งจิตวุ่นวายมากมายเท่าไรก็ยิ่ง เป็นการสั่งสมความเศร้าหมองความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ตนมากมายขึ้นเพราะฉะนั้นการฟังธรรมที่เกี่ยวกับให้ได้รับผลประโยชน์น,นั้นควรตั้งใจคือความรู้สึกของเราไว้เฉพาะตนนี้เท่านั้นเราไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอกแม้ส่งมาหาผู้เทศคือเราตั้งความรู้สึกไว้ภายในตัวของเรานี้ ไม่ว่าจะให้อยู่ในจุดใดก็ตามไม่สําคัญสําคัญที่อยู่ในตัวบวกของเราเป็นความรู้สึกอยู่กับตัวนีเชื่อตั้งจิตไว้ถูกต้องแล้วเพื่อรับธรรมในขณะที่ท่านแสดงเมื่อเราตั้งจิตไว้เช่นนั้นไม่ไปคาดไปหมายไม่ไปปรุงไปแต่งเรื่องอะไรหรือท่านจะเทศเรื่องอะไร อย่างนี้มีความรู้อยู่โดยเฉพาะแล้วเราการรับเอาโดยเฉพาะเฉพาะในขณะที่ท่านแสดงไปเท่านั้นไม่ต้องปฏิความหมายอะไรมากมายกายกองในขณะที่ฟังจิตย่อมได้รับความสงบจิตที่มีความสงบย่อมเป็นความสุขขึ้นในขณะที่ฟังนี่เป็นผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะที่ฟังเทศในครั้งพุทธกาลส่วนมากท่านได้รับอย่างนี้ พราะผู้เทศก็เทศตามหลักความจริงซึ่งมีอยู่กับตัวเราทุกคนท่านจะเทศเรื่องราวอะไรก็ตามมันเกี่ยวโยงกันกับตัวของเราเพราะเรื่องภายนอกกับเรื่องภายในคือตัวของเรานี้มันเป็นเรื่องคล้ายคลึงกันพูดทางโน้นก็ถูกกับตัวของเราทางนี้พูดเรื่องอะไรก็ถูกกับเราแม้จะพูดเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลเรื่องหญิงเรื่องชายเรื่องอะไรก็ตามจะเกี่ยวโยงเข้ามาถึงตัวของเราซึ่งเป็นเหมือนๆกันฉะนั้นสัตธรรมจึงมีอยู่ทั่วโลก คาว่าสัจธรรมก็คือทุกข์สมุทยัยเรื่องของกิเลสท,ทุกข์ก็คือผลของกิเลสท,ที่ผิดขึ้นมามรรคคือการประพฤติปฏิบัติตนเองในทางที่ดีที่ชอบด้วยกาวาจาใจนิโรธคือการระงับดับความก,กาังวลก歪และทุกข์ทั้งหลายเสียได้ด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามนี้ในสี่อย่างนี้มีอยู่กับทุกคน เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทุกข์กับสมุทไทยนี้เด่นมากในสัตว์ในบุคคลเพราะยังไม่มีช่องทางไม่มีอุบายไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ออกได้ด้วยเหตุนี้เองผู้ที่ถือศาสนากับผู้ไม่มีศาสนาประจำตนเลยนี้แม้จะเป็นบรษย์เหมือนกันก็ตามความได้เปรียบเสียเปรียบจะผิดกันอยู่มากมายกายกอง ควได้เปรียบคืออย่างไรผู้มีศาสนาก็คือผู้มีเครื่องยึดของใจมีหลักใจมจีมีทำเป็นเครื่องยึดเพราะใจก็ต้องมีที่พึ่งร่างกายก็ต้องมีที่พึ่งถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับเรือนกายเรือนใจเรือนกายได้แก่จิ่งอาศัยภายนอกเช่นบ้านเรือน อาหารเครื่องนุ่งห่มเหล่านี้เป็นต้นเป็นที่อาศัยของใจชวนธรรมคือคุณงามความดีทั้งหลายซึ่งเป็นอารมณ์หรือเป็นนาม,มธรรมนี่เป็นที่ยึดของใจเป็นอารมณ์ของใจใจมีหลักยึดคือธรรม ทำเป็นที่พึ่งของใจชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งทั้งสองอย่างคือมีทั้งทางกายมีทั้งทางจิตใจนี่ผู้สรุปความลงแล้วผู้ที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดของใจชื่อว่าเป็นผู้ได้เปรียบกับผู้ไม่มีศาสนาเชเลยเพราะผู้ไม่มีศาสนาเชเลยนั้นก็ชักจะแน่ใจไปในทางที่ว่า ความสําคัญทางจิตใจไม่มีนามธรรมที่จะเป็นสาระสําคัญเพื่อจิตใจไม่มีมีตั้งแต่ด้านวัตถุที่เป็นที่ยึดของกายและทั้งของใจด้วยใจจึงมีความสนใจไปกับด้านวัตถุ โดยหาจุดหมายปลายทางไม่ได้วัตถุพาจเจริญก็จิตใจก็เข้าใจว่าจเจริญวัตถุพาเสื่อมจิตใจก็เสื่อมโลกจะ,จะเจริญก็หมายถึงวัตถุมีความจเจริญขึ้นเช่นตึกรามบ้านช่องโลกเสื่อมก็คือสิ่งเหล่านี้เสื่อมไปการทำมาหาเรื่องชีพไม่สะดวกสบายก็ก็เรียกว่าโลกมันเสื่อมไปส่วนจิตใจไม่ได้คำนึงว่าเสื่อมหรือเจริญอย่างไรเมื่อจิตใจไม่มีศาสนาแล้วต้องเสื่อมอยู่วันยั่งคำ่ำ แต่ผู้ไม่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเป็นเครื่องวัดจึงไม่ทราบว่าจิตใจเสื่อมรื่เจริญอย่างไงเพราะจิตใจวิ่งตามด้านวัตถุเสื่อมหมดไม่มีโอกาสที่จะทราบได้ว่าโลกนั้นมีอยู่สองโลกโลกภายในโลกภายนอกด้านวัตถุและนมามธรรมคือจิตใจไม่มีทางทราบได้ทราบได้แต่ด้านวัตถุอย่างเดียวจึงถือเอาเรื่องของโลกคือด้านวัตถุนั้นเป็นความเจริญของทั้งทางร่างกายความเป็นอยู่และทางจิตใจ ใจจึงไปยืดไปถือกับสิ่งนั้นจนไม่ทราบว่าอะไรเป็นที่พึ่งของใจมีด้านวัตถุเท่านั้นแล้วก็หาจุดหมายปลายทางไม่ได้หาหลักหาเกณฑ์มไม่ได้เพราะเอาด้านวัตถุเป็นสาระด้านวัตถุเป็นที่พึ่งของใจเมื่อถึงคราวจะเป็นจะตายขึ้นมาเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นร่างกายของเราทุดโทมเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมากเพราะใจของเราอยู่กับร่างกายเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นตัวของเราทั้งหมด ไม่ได้เข้าใจว่าจิตเป็นจิตกายเป็นกายแต่เพียงอาศัยกันอยู่เท่านั้นความรู้สึกไม่ได้เป็นเช่นนี้จึงเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมากกว่าคนที่มีธรรมภายในใจคนนิที่มีาศาสนาเป็นเครื่องยึดภายในใจเพราะใจไปอยู่กับวัตถุใจไปอยู่กับโลกโลกพาจเจริญก็จเจริญโลกพาเสื่อมก็เสื่อมคือวัตถุพาจเจริญก็จเจริญสังคมพาจเจริญก็ว่าเจริญสังคมจะเดือดร้อนเพียงไรก็าตามเมื่อสังคมนิยมอย่างนั้นก็ถือว่าโลกจเจริญ ทั้งๆที่เดือดร้อนอยู่ด้วยสังคมที่โลกนิยมนั่นแหละเพราะความนิยมกันนี่มันนิยมได้ทุกแง่ทุกมุมอะไรแล้วก็ตามนิยมกันได้หมดขอแต่ความชอบใจมีในอันใดอันนั้นจะดีไม่ดีไม่คำหนึ่งถือเป็นความชอบชอบเป็นความถูกต้องดีงามเป็นความเจริญขึ้นมามีเรื่องของวัตถุเป็นเช่นนี้ แล้วจิตใจก็หาหลักยึดไม่ได้ตลอดไปจะเป็นคนรู้คนฉลาดแหลมคมขนาดใดก็ตามจะเป็นผู้มีฐานะดีเพียงไรก็ตามหรือยากจนเพียงไรก็ตามจะต้องหาหลักยึดไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะไม่มีอะไรเป็นหลักยึดนอกจากวัตถุผู้ที่มีวัตถุมากมายเป็นหลักยึดนั้นก็ยึดในทางที่ผิด ถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราสิ่งนั้นเป็นของเราเสียหมดร่างกายก็เป็นเราอะไรเป็นของเราเสียหมดส่วนเราจริงๆมองไม่เห็นพ่อไม่ได้สนใจไม่รู้ไม่เข้าใจนี่จึงจเจริญก็จเจริญแบบลอยๆแบบตามความต้องัามันหมายไปเฉยแต่เวลาความเสื่อมนั้นเสื่อมจริงๆเสื่อมพนานจิตใจเกิดความเดือดร้อนจริงๆจนกระทั่งผลสุดท้ายเอาตัวไปไม่รอด หาหลักยึดเยไม่ได้ทั้งนั้นวุ่นไปหมดทั้งบ้านทั้งเรือนวัตถุสิ่งของเงินทองก็เลยกลายวุ่นไปตามๆก,กันกับใจที่วุ่นดวงนั้นนี่ผิดกันอย่างนี้คนที่มีศาสนากับคนไม่มีศาสนาผิดกันที่ตรงนี้ทีเราแยกออกมาถึงคนที่นับถือพุทธศาสนาจะพ่ออย่างยิ่งผู้ปฏิบัติศีลธรรมมีกิตตภาวนาเป็นต้นจัดแปกต่างกันอยู่มากมายก่ายกองกับผู้ถือศาสนาทั่วๆไปและผู้ไม่ถือศาสนาเลย เพราะเหตุไรเพราะศาสนาท่านสอนหลายชั้นหลายภูมิชั้นใดควรที่จะปัดปฏิบัติภูมิใดที่ควรจะปฏิบัติทำขั้นใดท่านก็สอนเช่นคนยังไม่เคยรู้จักการทําบุญให้ทานซึ่งเป็นฐานแห่งความดีในเบื้องต้นท่านก็สอนให้รู้จักการทําบุญให้ทานรักษาศีลน,นี่ก็เป็นความดีแต่ละอย่างอย่างซึ่งเป็นสาระของใจด้วยกันทั้งนั้นนี่เป็นขั้นหนึ่ง ของสาระคือหลักใจที่พึ่งของใจและสอนให้ยึดพระพุทธพุทโธรมโมสังโฆนี่ก็เป็นนามธรรมอันเลิศซึ่งเป็นหลักของใจได้เช่นเดียวกันนอกจากนั้นก็เจริญจิตตภาวนาเห็นกำหนดพุทโธเป็นต้นไว้ภายในจิตในขณะที่ภาวนาหรือจะไปไหนมาไหน ให้จิตมีความะระลึกรู้อยู่กับคําบริกรรมนั้นๆมีพุทโธเป็นต้นก็ชื่อว่าจิตมีหลักยึดอยู่ตลอดไปตามขณะที่ตนะระลึกได้หากว่าจะคาดเคลื่อนไปบ้างเผลอไปบ้างในบางการบางเวลาแต่ก็ยังทราบอยู่ว่าที่พึ่งของใจคือพุทโธเป็นต้นนั่นผิดกันกับคนที่ไม่มีศาสนาเลยไม่ทราบว่าเจะเอาอะไรเป็นที่ยึดเป็นหลักของใจจิต คว้าอยู่ตามโลกตามนกสานตามด้านวัตตุต่างๆกวา้างแคบเพียงไรจิตกระจายไปหมดแต่าหารตัวจริงไม่ได้มีผิดกันที่ตรงนี้อันนี้การบำเพ็ญทางจิตใจ,จที่เรียกว่าสณะเข้าไปโดยลำหนักในเบื้องต้นเราก็กำหน,นดภาวนาดังที่ว่าน,นี้เพื่อเป็นอารมณ์ของใจเพื่อใจจะได้ยึดทำนั้นเป็นอารมณ์แล้ว ปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาในขณะที่บําเพ็ญภาวนาที่ท่านเรียกว่าใจสงบพอใจสงบแล้วก็ปรากฏเห็นความแปลกประหลาดภายในใจของตนเองในขณะที่ใจสงบเพราะความสงบของใจก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าใจหายยุ่งซึ่งเคยยุ่งมาแต่ก่อนด้วยอารมณ์ต่างๆในขณะนั้นไม่มีอารมณ์ออะไรเข้ามารบกวนใจเลยมีแต่ความสงบแน่วแน่ แล้วปรากฏเป็นความสุขเย็ยนใจอ่อนโยนขึ้นภายใจิตใจของตนนี่เป็นเครื่องสะดุดใจอันหนึ่งที่จะให้ผู้ผู้ได้รับผลจากการภาวนาของตนนั้นมีแก่ใจมีความกระยิม่มีความดุดดื่มในอันที่จะบำเพ็ญตนให้ปรากฏผลมากขึ้นไปกว่านั้นโดยลำดับ ทีนี้ความภาคเพียนก็ย่อมมีขึ้นไปโดยลำดับเพราะความพอใจเป็นสาเหตุซึ่งเนื่องมาจากได้เห็นผลเป็นสำคัญใจก็ได้รับความสงบสุขเย็นขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏเป็นตัวของตัวขึ้นมาเรื่อยๆต่างจากด้านวัตถุนะแม้ที่สุดร่างกายที่อาศัยกันอยู่ก็าตามใจกับร่างกายจะไม่เป็นอันเดียวกันเลยในความรู้สึกเด่นชัดขึ้นโดยลำดับ ว่ากายเป็นอย่างหนึ่งใจเป็นอย่างหนึ่งในขณะที่ใจไม่สงบใจฟุ้งซ่านวุ่นวายกายก็เป็นกายอยู่เช่นนี้แต่เป็นอาการขุนกิจที่แสดงตัวขึ้นมาในทางที่ไม่ดีก็พยายามแก้ไขความไม่สงบของใจซึ่งเป็นความวิปริตผิดปกติธรรมดาจนกระทั่งจิตก้ากเข้าสู่ความสงบได้ก็เห็นชัดเจนว่าความกำรอบของจิตเป็นเช่นนี้ การระงับดับความกำเริบได้ด้วยบทธรรมด,ด้วยวิธีการเช่นนี้เป็นอย่างนี้ผลปรากฏเป็นความสง,ส,สงบสุขขึ้นมาเพราะวิธีการที่ถูกต้องเช่นนี้นี่ยอมเห็นได้ชัดนี่เป็นขั้นหนึ่งหนึ่งที่อธิบายมาถึงเรื่องสรัทของจิตคือจิตสร้างที่พึ่งสำหรับตัวเองพูดง่ายๆพูดกันอย่างนี้ สร้างที่พึ่งภายนอกก็ได้สร้างเต็มสต,ติกำลังความสามารถมาโดยลําดับเช่นสร้างบ้านสร้างเรืองตึกรามบ้านช่องสร้างที่อยู่ที่อาศัยปัจจัยอะไรหามาเพื่อบํารุงรักษาร่างกายให้เป็นไปตามความจําเป็นที่ท่าต้องการซึ่งมีอยู่ทั่วโลกดินแดนจะหลีกเว้นกิจการงานนี้ไปไม่ได้นี่เป็นความจําเป็นเกี่ยวกับเรื่องร่างกายนี้ความจําเป็นที่เกี่ยวกับด้านจิตใจก็บําเพ็ญดังที่กล่าวมานี้ใจ ก็ได้สั่งสมความดีอันเป็นสาระของตนขึ้นโดยลำดับๆจนกระทั่งสาระสำคัญกับใจนั้นแยกกันไม่ออกปรากฏได้อย่างชัดเจนว่านั่นเป็นนั่นนี่เป็นนี่จิตเป็นจิตนะเมื่อได้แยกถึงขนาดได้ทราบชัดว่าจิตเป็นจิตแล้วจิตต้องเด่นจิตต้องชัดเจนภายในตัวเองจากสิ่งทั้งหลายไม่เป็นอันเดียวกัน,นเมื่อเราพยายามสร้างความสงบของจิตให้มาก เพียงไรความแสดงออกของจิตในอาการต่างๆเราก็จะทราบไปในขณะเดียวกันว่าแสดงออกในทางถูกหรือทางผิดถ้าเป็นทางผิดก็รีบแก้ไขทันทีถ้าเป็นทางถูกก็ส่งเสริมให้มีความเย็นขึ้นด้วยอุบายเช่นนั้นเช่นนั้นนี่คือการสร้างฐานของจิตการสร้างที่พึ่นของจิตด้วยอำนาจแห่งธรรม หรือด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีทั้งหลายมีกิจกรภาวนาเป็นต้นสร้างโดยลำดับพิจารณาแยกแยะออกให้เห็นชัดเจนจิตมีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมผัสสัมพันธ์มีความติดพันกับสิ่งใดพยายามแยกสิ่งนั้นกับจิตแยกจิตกับสิ่งนั้นเทียบเคียงกันให้ได้สัดได้ส่วนจนเป็นที่เข้าใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วปล่อยวางกันเข้ามาเป็นลําดับ ยิ่งเป็นการสร้างจิตให้มีความแน่นหนามั่นคงแก่ตัวเองขึ้นเป็นทั้นชั้นนี่เป็นเป็นอย่างนี้การสร้างจิตแล้วสร้างเท่าไรสติปัญสร้างด้วยสติปัญญาสร้างมากเท่าไรสติปัญญายิ่งแตกฐานเฉลียวฉลาดรอบตัวทันกับอาการของจิตที่แสดงออกจะไปหลงในแง่ใดมุมใดแม้ที่สุดความคิดความปรุงของตน หลอกลวงตนด้วยวิธีใดก็ทราบก็ใช้สติปัญญาตามตน้นหรือแก้ไขความจอมปลอมของสังขารคือความคิดปรุงต่างๆหรือสัญญาความหมายต่างๆอันเป็นเรื่องหลอกลวงตนเองนั้นให้หายไปโดยลำดับลาดับมีแต่สติปัญญาเป็นเครื่องกรานกรองสิ่งเหล่านี้อยู่โดยสม่ำเสมอจิตก็ยิ่งแนบแน่นเข้าไปมีหลักฐานมั่นคงเข้าไปเป็นท่านชั้น นอกจากนั้นแล้วยังจะสามารถทราบในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตนรอบด้านเฉพาะอย่างยิ่งคือขันห้าน่นขันห้ามีอะไรขันห้านี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะตามหลักธรรมดาของสามัญทั่วไปแล้วขันห้ากับเรามันเป็นอันเดียวกันขันห้ากับคนมันเป็นอันเดียวกันคนกับขันห้าเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ออก ใจกับขันห้าจึงเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ออกเพราะไม่สนใจจะแยกเห็นไรถึงไม่สนใจจะแยกเพราะไม่รู้วิธีจะแยกวิธีจะแจกวิธีจะที่คลายสิ่งนี้ให้ทราบตามความเป็นจริงของมันเมื่อมีสติปัญญาขึ้นมาโดยลำดับตามครูอาตามอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนและตามวิธีการของเราที่เคยบำเพ็ญมา เราก็มีทางทราบได้โดยลําดับนับเพราะฉะนั้นเรื่องขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาทางขาันปัญญานี้จึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของสติปัญญาที่จะแยกแยะให้เห็นตามความจริงของมันตามที่มันมีจริงอยู่โดยลําพังของมันเองนอกจากเราไปยึดถือมันเท่านั้นให้เห็นอาการเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นอาการหนึ่งๆเท่านั้นอันใดจะตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ตามธรรมชาติของมันเช่นรูปประขันของเรา รูปขันแสดงอาการผิดวิปริตผิดธรรมดาไปอย่างไรเช่นเจ็บที่นั่นปวดที่นี่ขึ้นมาเราก็ทราบว่ารูปขันอันนี้มีความผิดปกติจึงสร้างทุกขเวทนาขึ้นมาจากความผิดปกติของตอนนั้นการสร้างทุกขเวทนาขึ้นมาก็เป็นเรื่องของธาตุของขันที่เขาแสดงตัวของเขาต่างหากเราเป็นแต่เพียงผู้รับทราบ ความผิดปกติของร่างกายและความแสดงขึ้นแห่งทุกขเวทนามากน้อยไม่หลงไหลไปตามอาการของมันที่แสดงขึ้นจะเป็นทุกขเวทนามากน้อยเพียงไรก็ทราบชัดว่าน,นั้นคือทุกขเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานั้นสัญญาจะสําคัญมั่นหมายว่าเราเจ็บที่ตรงไหนปวดที่ตรงไหนว่าอันไหนเป็นเรามันก็แก้กันด้วยปัญญาอีกเช่นเดียวกัน สุดท้ายสังขารที่ปรุงขึ้นมาเจ็บที่นั่นที่นี่มันก็ไม่มีพิษมีสงฆัญญาที่หมายว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันก็ไม่มีพิษมีสงฆ์เพราะสติปัญญาครอบหัวมันอยู่แล้วเนี่ยวิญญาณก็เพียงรับทาราบตอนนั้นมันก็ดับไปดับไปเวทนาที่มันปรากฏขึ้นมันก็มีทางที่จะดับไปของมันเช่นเดียวกันมันจะปรากฏขึ้นมากน้อยเพียงไรก็มีทางที่จะดับตามความปรากฏของมันซึ่งเป็นคู่กันเนี่ย สุดท,ท้ายก็ทราบกันได้อย่างชัดเจนคือทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งญญาทาง,งขานทั้งวิญญาณอันเป็นอาการทั้งห้านี้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งหนึ่งต่างหากจากใจที่เป็นธรรมชาติของตัวเองแยกแยะก,กันได้โดยลำดับนี่คือการสร้างที่เพิ่งสร้างหลักให้แก่จิตใจอันไหนที่เป็นสิ่งจอมปลอมจะมีมากน้อยเพียงไรแทรกสิลอยู่ภายในใจปัญญาสามารถแยกแยะคลี่คลายออกได้หมด โดยลำดับลำดับตามอำน,นาจของสติปัญญาที่มีกำลังไม่หยุดยั้งในการคลี่คลายในการแยกแยะสุดท้ายก็กระจายไปหมดไม่มีจึงใดที่จะกระแทกถึงจิตใจได้แม้แต่จิตแท้เองซึ่งมีกิเลสอันสําคัญแทรกอยู่ภายในนั้นก็ยังสามารถทราบได้อีกไม่เพียงแต่ขันห้าซึ่งเป็นของยยาบเท่านี้แม้แต่กิกเลสที่ละเอียดที่สุดซึ่งไปนอนจมอยู่ภายในจิต ไม่อาจที่จะมองเห็นตัวได้เลยปัญญาก็สามารถสอดแทรกแยกออกได้จนไม่มีอะไรเหลือกระจายออกไปตามธรรมชาติของมันสติปัญญากันกรองออกให้หมดเหลือแต่จิตที่หมดจดบริสุทธิ์ล้วนล้วนนั่นแหละคือที่พึ่งของใจอันเอกไม่มีอันใดที่จะเอกยิ่งไปกว่านี้แล้วพระพุธทธเจ้าถึงทำขั้นเอกก็คือถึงทำขั้นนี้แหละขั้นที่ซักฟอก สิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายเป็นบนถินทั้งหลายทั้งหยาบทั้งกลางทั้งละเอียดออกจากจิตใจโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือนี่แหละคือที่พึ่งอันเอกไม่มีที่พึ่งใดในโลกนี้จะเสมือเหมือนจิตที่ได้สร้างที่พึ่งให้ตนเองโดยหลักธรรมชาติไม่พึ่งอะไรทั้งนั้นเป็นที่พอพอใจเป็นที่พอตัวนี่แหละคือเมืองพอเมื่อถึงเมืองพอนี่แล้วไม่ต้องพึ่งอะไร ส่วนธาตุขันธ์ก็พึ่งไปอาศัยกันไปตามการตามเวลาทั้งๆท,ที่เราก็ทราบได้อย่างชัดเจนด้วยปัญญาของเราว่าอาศัยกันไปตามการตามเวลาเท่านั้นเท่านั้นส่วนความดีของเราที่สร้างมามากน้อยเพียงไรตั้งแต่การให้ทานรับษาศีลเจริญภาวนามารวมตัวเข้ามาสู่ที่จิตใจเป็นเครื่องแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีงามสิ่งที่เป็นมลทินที่เรียกว่าบาปท,ทั้งหลายออกหมดจากใจด้วยความดีทั้งหลายเหล่านั้น สุดท้ายก็เหลือแต่ความบรสุทธิดล้วน,นานคำว่าบุญก็หมดปัญหาไปจริงคำว่าบาปก็หมดปัญหาไปเพราะใจเลยแล้วจากคำว่าบุญซึ่งเป็นตัวสมมุติอันหนึ่งในทางที่ดีและจากคำว่าบาปซึ่งเป็นตัวสมมุติอันหนึ่งในทางที่ท,ที่ต่ำนในทางที่ไม่ดียิดหมุนตัวเป็นกลางเข้าถึงธรรมชาติที่กลางเรียกว่ามัชฌิมาในหลักธรรมชาติ อันเป็นผลเกิดขึ้นมาจากมัชฌิมมาปฏิปทาที่เป็นทางดําเนิดน,นี่สุดท้ายกับปฏิปทาอันเป็นตัวเหตุมีสมาธิติดเป็นต้นก็ทรงจิตให้ถึงความบริสุทธิ์เป็นมัชฌิม,มาในหลักธรรมชาติของตนเป็นธรรมอันเอกนี่คือที่พึ่งอันเอกซึ่งเกิดขึ้นได้หรือได้มาจากการประพฤติปฏิบัติธรรมมีศาสนาเป็นหลักอันใหภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นคนที่ถือศาสนากับคนไม่นึนับถือศาสนาคนปฏิบัติธรรมกับคนไม่ปฏิบัติธรรมจึงมีความผิดทันอยู่มากมายและได้เปรียบกันดังที่กล่าวมาฉันขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนบรรดาที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหลายได้นำประพินิพิจนณาเพื่อคลี่คลายสิ่งเหล่านี้ให้เห็นตามความจริงของตนคำว่าที่พึ่ง ไม่ว่าจะขั้นใดก็ตามอันเกิดจากคุณงามความดีจะเป็นสมบัติของท่านทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญมาแล้วแต่ผู้เดียวไม่มีผู้ใดจะมาแบ่งสั้นปันส่วนไปได้เป็นก็ตามตายก็ตามความดีอันนี้แหละจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เราไปเกิดในสถานที่ดีคติที่งามการแสดงธรรมก็เห็นมาสมคกวรจึงขอ,อยุติเพียงเท่านี้ <c oughs>